สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมขอพาไปรู้จักกับ สองพันยี่สิบหก Emerald Lotus Cruiser ใหม่ล่าสุดจากค่าย Emerald Lotus ที่เพิ่งเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบห้า และตั้งเป้าให้เป็น flagship รุ่นเรือธงของแบรนด์ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกตัวรถมีเส้นสายโฉบเฉี่ยวผสมความหรูหราด้วยวัสดุอลูมิเนียมคุณภาพสูง และลวดลาย Lotus Signature บริเวณกระจังหน้าพร้อมไฟ แอล อี ดี Matrix ดีไซน์ใหม่ช่วยให้มิติของรถดูลึกและแสดงภาพลวดลายได้ในเวลากลางคืน ภายในห้องโดยสารตกแต่งด้วยหนังนุ่มคุณภาพสูงตัดเย็บละเอียด ทุกตำแหน่งรองรับกับสรีระผสมวัสดุผิวโลหะเคลือบฟ้า และไม้อีโบนีแท้หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด สิบห้า นิ้วระบบสัมผัสรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียง Bang and Olufsen ยี่สิบ ลำโพงรอบทิศทาง เครื่องยนต์ของ Cruiser มาใน สอง ทางเลือก รุ่น Plug-in Hybrid ใช้เครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ สองจุดศูนย์ ลิตรทำงานเคียงกับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังรวมสูงสุด สี่ร้อย แรงม้า อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ในเวลาเพียง สี่จุดห้า วินาที และโหมด อี วี ขับไฟฟ้าล้วนได้ประมาณ แปดสิบ กิโลเมตร ส่วนรุ่นเทอร์โบบูสเตอร์ใหม่นั้นให้กำลังสูงสุดถึง สี่ร้อยห้าสิบ แรงม้าพร้อมช่วงล่างอัจฉริยะ Adaptive Air Suspension ปรับความสูงอัตโนมัติและระบบเบรกแบบเซรามิกสลักโลโก้ Lotus ระบบขับขี่อัตโนมัติระดับ สาม รองรับการขับในเมืองใช้กล้องลิด้าหลายตัวและเรดาร์รอบคันช่วยให้สามารถเปลี่ยนเลนขับออโต้บนทางด่วนรวมถึงจอดแยกได้อัตโนมัติผ่านแอปมือถือ ประสิทธิภาพการประหยัดพลังงานอยู่ในเกณฑ์ยอดเยี่ยม รุ่น พี เอช อี วี มีอัตราบริโภคน้ำมันเฉลี่ยประมาณ หนึ่งจุดแปด ลิตร หนึ่งร้อย กิโลเมตร รุ่นเทอร์โบอยู่ที่ แปด ลิตร หนึ่งร้อย กิโลเมตร ขณะที่ค่า ซี โอ สอง ต่ำกว่า สี่สิบห้า กรัม กิโลเมตร ช่วยผ่านมาตรฐานยุโรปยูโร เจ็ด อย่างสะดวก ด้านความปลอดภัยครบวงจรได้รับเรตติ้ง ห้า ดาวจาก Euro เอ็น ซี เอ พี รวมทั้งมีระบบช่วยเตือนมุมอับสายตา ระบบควบคุมความเร็วคงที่แบบแปรผัน Adaptive Cruise พร้อมฟีเจอร์ Emergency Brake Assist และระบบตรวจจับคนเดินถนนในเวลากลางคืน รุ่น Emerald Lotus Cruiser สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมโหมด Off-Road สำหรับขับขี่ถนนลูกรังหรือเส้นทางชนบท โดยใช้ระบบ Terrain Response ที่ปรับแรงบิดและการหน่วงเบรกให้อัตโนมัติ รวมถึงระบบ Traction Control ที่แบ่งกำลังขับไปยังล้อทุกล้อได้อย่างแม่นยำ ราคาเปิดตัวเริ่มต้นที่ประมาณ สามจุดห้า ล้านบาทสำหรับรุ่น พี เอช อี วี ส่วนรุ่นเทอร์โบเริ่มต้นที่ประมาณ สี่จุดสอง ล้านบาทในตลาดไทย อาจเปลี่ยนแปลงได้ตามภาษีนำเข้าและออปชั่นเสริม สรุปแล้ว สองพันยี่สิบหก Emerald Lotus Cruiser ถือเป็นรถยนต์ที่ผสมผสานระหว่างสมรรถนะสูง เทคโนโลยีล้ำและความหรูหราได้อย่างลงตัวเหมาะสำหรับคนที่อยากได้รถสมรรถนะสูงแต่ต้องการความสะดวกสบายในทุกมิติ หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดวิดีโอรีวิวรถรุ่นใหม่ๆจาก AutoVerse Daily พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ